ครับผมชื่อปริญญาสุวรรณนะครับ ชื่อล่านะครับ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าวันนี้ คือตอนที่จะไปทำภารกิจที่ฝางนะครับ คือมีอาการปวดหลัง แล้วขึ้นมาแถวบาร์ไปเนาะ คือนั่งรถไปก่อนที่ฐานไป ว่าถ้าไปที่ฝางเนี่ยต้องให้ทำงานหนักแน่โยกโต๊ะโยกเก้าอี้ คือไปถึงที่ฝางเนี่ยผมก็โยกโต๊ะมันหายไปเป็นปกติ แล้วก็ได้นั่งเนาะนั่งสอนละออน บางคนก็บ่ฮู้ภาษาอ่ะเขาก็อ่านเขาฟังว่าอาจารย์วายสอนเนี่ยคือข้อเนี้ยข้อเนี้ยทำแบบไหนแบบไหน คือลุกนั่งลุกนั่งมันจะปวดหลัง แล้วก็พอเข้าห้องน้ำเนี่ยมันความปวดหลังเนี่ยมันก็หายไป คือพระเจ้าเนี่ยสัมผัสแตะต้องเนาะ คือว่าพระคำที่ว่าพระหัตถ์ของพระองค์ไม่สั้นและพระกรรณของพระองค์ไม่ตึงน่ะ ผมนั่งรถไป ที่ป่าก็มันหายไปเป็นปกติ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษาการปวดหลังผมหายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้อง ได้รับการหนุนใจและพี่น้องอยากจะมาเป็นบุตรของพระเจ้านะครับการมาเป็นบุตรของพระเจ้าง่ายมากครับเชื่อในใจและสารภาพด้วยปากว่ามีพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลและสร้างพี่น้องขึ้นมาและพี่น้องยอมรับว่าพี่น้องเป็นคนบาปและอยากที่จะกลับใจมาเชื่อพระเจ้าขอพระเจ้ายกโทษบาปให้ถ้าพี่น้องเป็นคนนั้นที่อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าได้รับการยกโทษบาปและมีชื่อจดไว้ในสมุดแห่งสวรรค์ให้พี่น้องอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกขอยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอพระองค์เจ้ายกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอพระเยซู มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ของลูกณบัดนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกจะเดินกับพระองค์ ติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รับลูกเข้าในอาณาจักรของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะเลี้ยงดูลูก อวยพรลูก ปกป้องลูก ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาสอนพี่น้องให้เติบโตในทางของพระเจ้าและพี่น้องเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าที่จะนำเกียรติมาสู่สวรรค์นะครับขอบพระคุณครับพระเจ้าอวยพรนะครับและเราพบกันในคำสอนอื่นๆหรือพบกันในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ